สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เพื่อนๆอาจจะเคยพบปัญหา ตอนที่เราเล่น Roblox Demon Slayer แล้ว ping เยอะ ตี monster ไม่โดนบ้าง พลาดตายจากการที่ ping เยอะบ้าง กด skill ไม่ออก วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีลด ping ให้เพื่อนๆครับผม และนี่คือ ping ที่ผมเล่นอยู่ณขณะนี้นะครับ ผมก็เลยอยากมาแนะนำวิธีลด ping ให้เพื่อนๆนะครับ เพราะถ้าหากเราเล่นเกมที่ต้องกด skill เยอะๆ อรรถรสในการเล่นเกมก็จะหายไปเยอะเหมือนกันครับเพื่อนๆ ถ้าเรากด skill แล้ว skill มันไม่ออกสักทีนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกันเลยนะครับผม ก่อนอื่นให้เพื่อนๆเข้ามาที่แถบ Start ด้านล่างนะครับ และจากนั้นให้พิมพ์ว่า Windows Defender Firewall นะครับเพื่อนๆ เมื่อเพื่อนๆได้หน้าต่างแบบนี้แล้ว ให้เพื่อนๆสังเกตทางด้านซ้ายจะมีคำว่า Advanced Setting นะครับเพื่อนๆ และให้เพื่อนๆคลิกที่ Outbound Routes นะครับผม จากนั้นก็คลิกที่ New Routes ด้านขวานะครับ และก็ให้เพื่อนๆคลิกที่คำว่า Port และกด Next นะครับผม และให้เพื่อนๆเลือกเป็น UDP นะครับ นั้นเราจะมีโค้ด Support ของทาง Roblox นะครับผม ให้เราเอามากรอกในช่องว่างนะครับ พอกรอกเรียบร้อยแล้วก็กด next ไปต่อเลยนะครับผม จากนั้นก็ให้เพื่อนๆติ๊กที่ Allow the connection นะครับ และ next ไปต่อได้เลยครับผม และ next ต่อไปอีกครับ จะเจอหน้าให้กรอกชื่อ เพื่อนๆจะกรอกชื่ออะไรก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมแนะนำให้กรอกคำว่า Roblox นะครับผม พอเพื่อนๆกรอกชื่อเรียบร้อยแล้ว ให้กด finish ครับผม แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับผม ขอให้เพื่อนๆทุกคน enjoy นะครับ ขอบคุณมากครับ